คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยบนนะครับ ดับหน่วยบน สูตรที่สอง ดับหน่วยบนสูตรที่สองนะครับ ตลอดชีพนะครับ เป็นสูตรตลอดชีพนะ เรามาดูนะครับ เป็นสูตรนี้ ดับหน่วยบนตลอดชีพสูตรที่สอง อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขกันด้วย โอเคสักครู่ครับ โอเค นะครับ อ่ะเรามาดูครับ สิบหก สูตรมัน อ่า ผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี หกสอง นะครับ สถิติ สถิตินะ คุณต้องไล่ดูไปพร้อมกับผมนะครับ นะ โดยสูตรของการคำนวณเราโอเพนให้เห็น เห็นอยู่แล้วว่ามันคำนวณกันยังไงนะครับ ไม่ยาก เลขดับคืออะไร บางท่านอาจจะงงเนาะ สำหรับสมาชิกใหม่ เลขดับคือตัวเลขที่คาดว่าจะไม่ปรากฏหรือจะไม่ออกในตำแหน่งที่เราคำนวณนะครับ อันนี้เราคำนวณในส่วนของหลักหน่วยบน หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะ เรามาดูครับว่าคำนวณยังไง เราใช้ในส่วนหน่วย สิบ ร้อย หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่สอง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ได้ผลรวมยี่สิบหกใช่ไหม ยี่สิบหกเรานำค่าท้ายมาเห็นไหมครับ คือเลขหก มาบวกด้วยค่าคงที่ครับเสมอ หกบวกเก้าคงที่เป็นสิบห้าใช้ห้า แล้วนำค่าหลังมาตอบครับคือเลขห้า แล้วนำมาตรวจสอบครับ ห้าไม่ปรากฏในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับ คือหรือหลักหน่วยบนนั่นแหละนะ หนึ่งมีนาคมปีหกสองเสร็จจริงแต่ปีหกสองนะ หนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยครับในหลักหน่วยบน หนึ่งมีนาสิบหกมีนาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สองพฤษภาคมสองพฤษภาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณ เลขดับด้วยเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหนึ่งกันยายนหนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับด้วยเลขสี่เลขสี่ครับลำดู เลขสี่นะ สี่ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณได้เลขห้า ห้าพบในหลักหน่วยบนครับหลุดเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะครับตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองนะหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกธันวาคมหกสาม หกสองคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามเราดูกันหน่อยครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า ได้ผลรวมเป็นเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปดได้ดับเลขแปดครับ แปดไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสองหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับตามดูนะ ดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สองไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งกันหนึ่งกรกฎาคมหกหกหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขหก หกไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับเลขสอง สองไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนสิบหก สิบหกพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขแปด แปดไม่พบในหลักหน่วยบนนะครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดนะครับเราดู เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยบนครับของสามสิบธันวาคมหกสามสิ้นปีหกสาม ต่อมาสิ้นปีหกสามครับสามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขเก้าเลขเก้าครับดูครับ เก้าไม่พบในหลักหน่วยบนครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับสามบวกสามบวกสาม สาม สาม เก้าได้ผลรวมเป็นเก้า เก้าบวกเก้าคงที่เป็นสิบแปด สิบแปดได้ดับเลขแปดครับเลขแปดนะครับ แปดไม่พบในหลักหน่วยบนครับในงวดถัดมาของหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้าเลขเก้านะครับเราดู เก้า ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สอง พบในหลักหน่วยบนครับ หลุดเป็นครั้งที่สอง ตั้งแต่ปีหกสองนะ อันนี้ปีหกสี่แล้วนะ อ่า หลุดครั้งสองอีกน้อยมากนะครับ ต่อมาเรามาดูกันต่อ สิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งมีนา หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปด ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สองพฤษภาคมหกสี่ สักครู่ครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณเลขดับเลขสาม สาม ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปด ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกเก้าคงที่เป็นสิบเจ็ดได้ดับเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่ครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบสามใส่สามได้ดับเลขสามนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสี่ออกอะไรออกหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้า สองตัวออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า นะครับ เลขสามที่คำนวณไว้ไม่ออกในไม่พบในหลักหน่วยบนครับเห็นไหมครับ ต่อมาหนึ่งกันยายนหกสี่ครับเรามาดู สี่ บวกแปด สี่บวกแปดเป็นแปด เก้า สิบสี่ สิบสอง สิบสองบวกสามคงที่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบสี่ สี่ สี่ สี่ไม่พบในหลักหน่วยบนครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ สาม บวกเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบหก อ่ะเอ้ยขออภัยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปด สิบแปดบวกแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นยี่สิบหก โอเคทดไปยี่สิบหก นะครับ เก้าสิบ โอเคยี่สิบหกบวกยี่สิบหกบวกเก้าครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามห้า เป็นสามสิบห้า ใส่ห้าครับ บางทีคำนวณไวไปก็หล่น โอเคได้ดับเลขห้านะ โอเคครับเจอได้เลยครับอันนี้หลุดแค่ สองครั้งนะครับหลุดแค่สองครั้ง นะ สถิติมันหลายปีเลยเนี่ย ตั้งแต่ปีหกสองหลุดแค่สองครั้ง อันนี้ดับหน่วยบนตลอดชีพสูตรที่สองนะครับเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับสูตรนั่นเองดูนะครับผมทยอยลงให้นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับจะได้มีเงินติดกระเป๋าด้วยกัน นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนนะรู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ